ขอบพระคุณฮะ ขอบคุณแดนเซอร์ของเราด้วยฮะ โอ้ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว นะฮะ โอ้โหครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อาแดนเซอร์เอ้ย อาแดนเซอร์เอ้ยโอ้โห โอ้ตายแล้วโอ้โห ไวครับขอบคุณครับอ่ะ โอเคนะครับ โอ้โหทีนี้ โอ้โหตีลังกาเลยเดี๋ยวหักค่าในหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังเวทีนะฮะ อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ
เก็บให้ไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดินเดินของคุณเลยครับ ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ อาจจะมีหายสักใบสองใบได้นะครับถ้าฝากไปนะฮะอ่ะ ครับฝากนะครับขอบคุณครับ ฮะ ใช่นายไงจะใครล่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงหัวเราะมากจริงๆนะฮะ เมื่อกี้นะฮะนั่งรถเขาก็แบบพาขี่รถกอล์ฟมาเนาะจาก ตามตามตามทางมานะ อะไรนะ เออนั่งรถกอล์ฟนั่งรถกอล์ฟนั่งตามทางมาประชากรข้างทางก็แบบแกแกนั่นลิ้นไง คือนี่คือนี่นั่งอยู่บนรถไงแต่ตอบโต้ไม่ได้แต่ในใจก็อยากจะให้บอกว่าใช่ลิ้นไงจะใครล่ะ นี่ไงนะฮะลิศเอลิศคนดีคนเดิมนะฮะ อ่ะ พอละมั้ง พอละมั้งเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าอวยกัน ฮะ ใช่ เมื่อกี้มีเสียงทักมาว่ายังไม่ได้สวัสดีชั้นสองชั้นสามเลยสวัสดีนะฮะสวัสดีนะฮะ สวัสดีนะครับ ขอเสียงกรี๊ดชั้นสองหน่อยแล้ว สวัสดีฮะ โอ้โห สุดยอดมากจริงขอบคุณมากครับ เนี่ย พกพกนกหวีดมาด้วย อ่ะนะครับก็วันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของเราแล้ว เสียดายเนาะ ไม่ยอมหมดเวลาไวเลยเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปบ้านไปนอนโทรศัพท์คุยกันต่อ อะไรนะฮะ ขอเบอร์เหรอ ตายแล้ว ขอเบอร์กันอย่างเงี้ย เขาก็เขาก็เขินนะแต่ว่า ถ้าให้ได้เขาก็อยากให้แล้ว เขาอยากนอนคุยกับตัวเองทุกคืนเหมือนกัน เขาพูดเป็นงั้นแหละ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อ่านด้วยนะครับ โยโยโย่ man what's up โยโย่ man what's up ใส่ให้ดูด้วยนะพี่ฤทธิ์สรุปนี่เป็นน้าเลยพี่ฮะ จุกรูนะครับ นัจดีนะครับรูปปากรูปแลบลิ้นแล้วก็เขาได้อ่านสรปีสามหกแปดนะครับครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับสตรอเบอรี่ฝากให้พี่โน่นะครับ ครับ เดี๋ยวนี้จะไปหาพี่โน่แล้วก็จะ อะไร ไม่เดี๋ยวนี้จะไปหาพี่โน่แล้วจะยื่นให้อ่ะสตรอเบอรี่ เอ้าทำไมซื้อผลไม้มาฝากไง ฮะซื้อผลไม้มาฝากไงสตรอเบอรี่ ล้อเล่นล้อเล่นรักมากไม่นอกใจด้วย เออ มีไม่มีวันหนึ่งนางโทรมา จะฟังหรือเปล่า วันหนึ่งนางโทรมาแบบไปขอนแก่นไงไปขอนแก่นไปเล่นคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นเขาโทรมาว่าลิศลิศ เอ่ออยู่ไหนวะอะไรเงี้ยเซ็นเซอร์คำว่ามึงออกนะไม่พูดมึงนะ ลิศลิศอยู่ไหนวะอ๋อพี่ลิศวันนั้นลิศเข้าเวรไงตัวอ๋อเข้าเวรอยู่เออเออเข้าเวรอยู่แล้วออกมาหาหน่อยมาหาหน่อย ก็บอกว่าก็บอกว่าเข้าเวรอยู่ถ้าพี่อยากมาก็มาโรงพยาบาลดี พี่แกบอกอ๋อถ้างั้นไม่เป็นไรเออพรุ่งนี้ว่างเปล่าอ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้เวลาถึงเที่ยงเออเออได้พรุ่งนี้เที่ยงเจอกันเดี๋ยวกูไปรับ โอ้โห วันนั้นแค่นั้นแหละนะครับวันต่อมานี่ก็โอเค รอนะฮะไม่กินข้าวเที่ยงรอนะฮะรอคนมารับ เที่ยงแล้วเที่ยงครึ่งแล้ว บ่ายโมงแล้ว บ่ายสองแล้ว ก็ยังไม่มานะฮะ ไส้นี่มีเป็นไม้แต่คูเลยนะฮะ ยังไม่มาอีกนะฮะสุดท้ายก็คลาดแคล้วกันไปนะฮะ อดเลย เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ จะเสียดายทำไมเธอไม่ได้ไปด้วย ฮะ อะไร อ่ะ อ๋อการการนอนอาบแดดอยู่สุพรรณ อ่ะพอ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 นะครับพอ หมดแล้วเรื่องเล่าหมดแล้วหมดแล้วหมดแค่นี้นะอ่านี่ลิศเองนะฮะ มามาดูลิศร้องเพลงก็พูดถึงลิศบ้างก็ได้ไม่ว่ากันเนาะ อ้อมหาคนอื่นตลอดเลยอ่ะพวกเต็งอ่ะ เอออ่ะนะครับก็ มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้นะฮะเป็นเพลงสุดท้ายแต่กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวจะมีเห็นบอกว่าจะมีเอ่อเป็นกิจกรรมต่อหลังจากเพลงสุดท้ายด้วยนะฮะก็อย่าเพิ่งไปไหนกันเนาะเป็นเป็นว่ามา bye bye กันเออยังไม่ bye bye แต่ว่าร้องเพลงสุดท้ายเฉยนะฮะมาร้องเพลงสุดท้ายกันกับเพลงนี้ฮะรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ เป็นเวอร์ชั่นในคอนเสิร์ตนะจ๊ะ เราจะ bye bye กันด้วยความสนุกสนานนะครับวันนี้ สวยงามมาก
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไป เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง บอกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆโอเค รอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รับลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาเพื่อเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ในเมื่อ เธอฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่ชื่นทางไปอ้าวเพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืนเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทางก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆพร้อมกันละ ปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ